ดึกแล้วอย่าลืมแปรงฟันกันนะคะ พี่คิมจะไลฟ์สดในวันพรุ่งนี้นะ วันนี้ดูบอลนะคะก็ ทานอาหารกันเยอะแยะแล้วนะคะ ก่อนนอนนะคะ เช้าเย็นอย่าลืมนะคะ อย่าลืมแปรงฟันนะคะ ฟันเป็นสิ่งสำคัญมากและยิ่งมีอายุมากนี่ต้องรักษาฟันให้มากๆนะคะ นะคะ ฟันดีเราจะเคี้ยวอาหารได้สบายค่ะ คนที่มีฟันดีนะคะ นะ เคี้ยวอาหารสบายนะคะ เราไม่ต้องไปหาฟันปลอมมาใส่ เราไม่ต้องไปหาอะไรที่มาครอบฟันให้มันขาวนะคะ ฟันขาวอัตโนมัติ ใช้อย่างแค่นี้นะคะตัวนี้นะคะ Sensodyne Anti Chloride นะคะ Anti คราบหินปูนที่มาเกาะตาม รากฟันโคนฟันนะคะ ฟันพี่คิมฟันแท้หมดเลยค่ะ ฟันน้ำนมยังมองไม่หลุดไปหมดเลยนะคะตั้งแต่เกิดมา หลุดไป จำได้ก็ประมาณหนึ่งสอง สองซีกนะคะ ฟันน้ำนม นะคะ ฟันแท้ฟันน้ำนมตั้งแต่เกิดมานะคะอันนี้ก็ฟันฟันแท้ฟันน้ำนมยังไม่หลุดอ่ะ นะคะ นะคะ อย่าลืมรักษาฟันกันนะคะตัวนี้ก็ดีโคตรๆเลยค่ะตัวนี้นะตัวนี้นะ ตัวนี้อมรีนะคะ